Magnolia's Diary สมุดบันทึกของ Magnolia สร้างภาพความสุข ปกติแล้วแมกโนเลียเป็นคนเล่นโซเชียลที่ไม่ค่อยคิดเยอะแยะมากมาย กับสิ่งที่เพื่อนๆใน Facebook โพสต์ อ่านแล้วผ่านเลย ไม่ได้วิเคราะห์หรือจับผิดอะไรให้เสียเวลา จนวันหนึ่งมาฉุกคิดได้จากการพูดคุยกับเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในโลกโซเชียลของเราว่า มีคนเล่าว่าเธอมีความสุขดี เพื่อนตอบกลับมาว่า เขาก็เห็นสิ่งที่เราอยากให้เห็น ประโยคนี้บอกอะไรกับเรา โซเชียลมีเดียเป็นเพียงเครื่องมือแจ้งเรื่องราวให้โลกรู้ แต่ไม่ได้แจ้งข้อเท็จจริงทั้งหมดที่มี เพราะเจ้าของ account ต้องการให้รู้เพียงส่วนหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นส่วนน้อยของชีวิต มันไม่ใช่แค่การลงรูปสวยหล่อบนโปรไฟล์ไม่ตรงปกเท่านั้น แต่หลายต่อหลายคนใช้มันเพื่อสื่อสารด้านสว่างของตัวเอง ซึ่งก็ไม่แปลก ใครๆก็ทำกัน เราเองก็เช่นกัน ถ่ายรูปเป็นสิบรูป ดูได้รูปเดียวก็ลงรูปเดียว ที่เหลือลบทิ้งหมด คนจึงเข้าใจว่าถ่ายทีเดียวสวยเลย และส่วนใหญ่มักจะเป็นตามร้านกาแฟสวยๆ จนมีคนถามว่าวันนี้ไปร้านกาแฟหรือยัง เพราะเข้าใจว่าไลฟ์สไตล์ของเราชอบถ่ายรูปตามร้านกาแฟ จริงๆแล้วคือเราไม่มีโอกาสไปเที่ยวที่อื่นบ่อยนัก สภาพแวดล้อมในจังหวัดเราก็มักมีแต่ร้านกาแฟ สั่งน้ำแก้วเดียว ถ่ายรูปเผื่อลงไว้ทั้งเดือน จึงดูเหมือนว่าจะพบเห็นเราได้ตามร้านกาแฟ หรือถ้าจะชวนไปเที่ยวก็ต้องไปร้านกาแฟเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีแคปชั่นตลกๆ เสียดสีตัวเองบ้าง แต่ที่ไม่มีคือภาพหรือแคปชั่นที่แจ้งให้ชาวโลกว่าเรากำลังเศร้า เสียใจ ร้องไห้ อกหักหรือเจ็บป่วย ทั้งที่บางทีในใจร้าวรานสุดๆ หรือนอนแหมบๆอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว เพื่อนในโซเชียลจึงคิดว่าเราร่าเริง ตลกแข็งแรง ตายยาก ฉะนั้นการจะตัดสินใครจากภาพที่เขาสร้างไว้ในโซเชียลคงไม่ได้นะคะ บางคนดูชีวิตดี มีรถคันใหญ่ บ้านหลังโต แต่เบื้องหลังก็คือหนี้สินที่ไม่รู้เมื่อไหร่จะหมด หรือบางคนแชร์แต่เรื่องราวในอดีต เพราะปัจจุบันไม่ได้เป็นอย่างนั้น หรือครอบครัวอบอุ่น แต่เบื้องหลังรอยยิ้มคือน้ำตาของใครบางคน ทุกอย่างที่ปรากฏอยู่ในโซเชียล มันเป็นเจตนาของแต่ละคนที่จะทำให้ผู้คนรู้จักตัวตน และความสุขของเราในมุมที่เขาต้องการให้เห็นนั่นแหละค่ะ